วันนี้ฮะผมจะทดลองขอท้าทายฝีมือทำอาหารของพี่โชเล่เดี๋ยวเรามาทำข้าวหมกไก่ตามสูตรของพี่โชเล่กันเลยอ่าทุกคนครับผม
นะ
ตัดภาพมาอีกทีเกือบไหม้แล้ว <laughs> โอ้ยเยี่ยมเผลอแป๊บเดียวเองอันดับต่อไปคือเดี๋ยวเราใส่ไก่ลงไปผัดเลยนะครับทุกคนครับนะครับผมใช้เป็นส่วนน่องสะโพกนะทุกคนนะ
ผมบอกแล้วหม้อพี่มันเล็กไปผมบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว
นะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยผมปั่นพริกก่อนนะคุณนะหรือว่าผมไปเลยทีเดียววะ
ให้มันจบๆไป
จบจบไปอ้าวจบจบไปพริกตามด้วยสะระแหน่ฮะทุกคนครับ
อ่ะ ครับผม
เลือกชิ้นแบบเป้งๆดีกว่า หมับก็ให้ปึ๊บไม่พอฮะ
โอ้โหเบิ้ลไปด้วย
สั่งพิเศษไงคุณ
อ๋อ
เด่นกว่าข้าวอีกทีนี้ อืมอร่อย อร่อย สวัสดีครับพี่น้องอาหารมั่วสไตล์โชรั่ววันนี้ขอเสนอ
กอล์ฟอีกแล้วครับผม กอล์ฟตั้งแต่ต้นคลิป
ครับผมเอาให้เด่นชัดกันไปเลยทีเดียว
ครับผม
แล้วผมวันนี้เนี่ยเรามาในธีมของพี่โชเล่เขามีอาหารใต้สไตล์โชเล่ของเราเป็นอาหารมั่วสไตล์โชรั่ว
นะ
นะครับผมเรื่องของเรื่องคือผมเนี่ยเป็นแฟนคลับพี่โชเล่นะเฮ้ยผมดูตั้งแต่แบบเขาเปิดช่องแรกๆเลยเราเรานั่งดูไปเนี่ยเขาก็จะมีแต่อร่อยอร่อยคำพูดติดปากเขาไงสิ่งที่อยู่ในหัวผมฮะอร่อยจริงป่ะ <laughs> สงสัยแต่เรื่องไม่เป็นเรื่อง
ใช่ใช่
เงินทองไม่เคยหาอาหารแต่เรื่องไอ้ตัวนี้เมนูแต่ละอย่างที่หยิบยกมาทำก็เป็นเมนูแบบโบราณของไทยของภาคใต้อะไรเงี้ยก็ดูแบบน่าจะทำอาหารอร่อยแต่ว่าสิ่งที่เราไม่รู้คืออร่อยจริงหรือเปล่าวันนี้ฮะผมจะทดลองขอท้าทายฝีมือทำอาหารของพี่โชเล่คิดว่าเมนูอะไรคุณ
ข้าวหมกไก่
ทำไมคุณรู้อ่ะ
เมื่อกี้ดูด้วยไง
<laughs> ช่วยปอกหอมด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมแนะนำวัตถุดิบไปทีละอย่างเลยว่าข้าวหมกไก่ของพี่โชเล่เขาใช้วัตถุดิบอะไรบ้างอันดับแรกข้าวหมกไก่คุณจะต้องมีนี่ฮะไม่มีไม่ได้เลยแล้วไม่มีนี่จบแล้วอันนี้คือไก่ฮะพี่โชเล่เขาใช้น่องสะโพกผมก็ซื้อน่องสะโพกตามพี่เขาเลยนี่สิบชิ้นแน่นๆอันดับสองฮะมันจะมีแยกกันมีส่วนของน้ำจิ้มอ่าผมแนะนำน้ำจิ้มก่อนนะน้ำจิ้มข้าวหมกไก่คุณเคยกินไหมที่เขียวๆนี่ฮะ องค์ประกอบสำหรับการทำน้ำจิ้มครับผมมีพริกขี้หนู
นะ
ผักชีเฮ้ยไอ Jamie Oliver เนี่ย มึงเอาสูตรใครมาเนี่ยมึงเอาดีๆมีพริกขี้หนูมีผักชีมีต้นหอมแล้วก็มีสะระแหน่ยังไม่หมดฮะยังมีอันนี้ด้วยฮะอันนี้หอมแดงนะครับผมหอมแดงมีขิงครับผมขิงหอมแดงขิงแล้วก็นี่ฮะหัวเทียมนะครับผมนี่มีประมาณนี้มีประมาณนี้วัตถุดิบสำหรับการทำน้ำจิ้ม
มันมีน้ำเชื่อมด้วยนะพี่
ฮะ
น้ำเชื่อม
ตึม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  ลืม <laughs> แล้วก็เหมือนเขาใช้เป็นใช้เป็นน้ำน้ำเชื่อมกับเกลือ
อ่า
แค่นั้นจบแล้วอันดับต่อมามีน้ำจิ้มแล้วมีไก่แล้วต้องมีอะไรฮะถ้ามึงตบแตงกวากูตบตรงนี้เลยนะ
ผมดูอยู่เลย
<laughs> ข้าวไอ้คน
อ๋อใช่ใช่ใช่
ข้าวหมกไก่มันก็ต้องมีข้าวเป็นหลักไอ้ข้าวสีเหลืองๆอ่ะนะครับผมส่วนประกอบเหมือนกันเลยขิงหอมแดงกระเทียมเหมือนกันนะเหมือนกับน้ำจิ้มนะ
เหมือนเหมือน
แล้วก็จะมีนี่ฮะ บะเขือส้มอันนี้ภาคอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ภาคไหนภาคไหนกูมั่วไปหมดเลยนะครับผมเป็นมะเขือเทศแล้วก็มีใบเตยทำให้หอมแล้วก็อันดับต่อมาจะเป็นในโซนของพวกเครื่องเทศต่างๆนี่ไงเป็นไงบ้านกูจะเป็นพาหุรัตอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เหลือแค่กูเอาผ้ามาลงเนี่ยเดี๋ยวมาแนะนำในส่วนของเครื่องเทศกันอันนี้ใช้บ่อยมากอบเชยอันนี้ฮะทุกคนครับอันนี้คือลูกกระวานส่วนใบเนี่ยก็คือใบกระวานนะครับผมถ้าเป็นใบเขียวๆแล้วก้านแดงๆอันนั้นคือ
ใบท่องก้านแดง
<laughs> นะครับผมอันนี้คือลูกกระวานกับใบกระวานผงกะหรี่อ่าอันนี้คือผงกะหรี่นะครับผมสัดส่วนหนึ่งช้อนโต๊ะตามพี่โชเล่ตัวนี้คือผงขมิ้นถามว่าทำไมข้าวมันเหลืองๆอ่านี่ไงอันนี้คือตามสูตรของพี่โชเล่นะเขาใส่ขมิ้นแต่ว่าจริงๆเนี่ยคือเขาจะใช้เป็นอะไร
อะไรนะกะหรี่ผม ฮะ อย่ายาฝรั่งยา
หญ้าฝรั่งถามว่าหญ้าฝรั่งคืออะไรมันคือเครื่องเทศที่แพงที่สุดในโลกอ่าลองไป search ดูได้นะหญ้าฝรั่งหญ้าฝรั่งอ่ะเป็นเครื่องเทศที่แพงที่สุดในโลกเขาบอกว่ากิโลกรัมหนึ่งให้ได้ราคาเท่าไหร่
ผมรู้สามหมื่นถึงแสน
เฮ้ยทำไมคุณรู้
ผมนั่งดูกับพี่
กูใช้มึงกูใช้มึง search ด้วย สามหมื่นจนถึงหลักสามแสนน่ะ
ใช่
ขึ้นอยู่กับคุณภาพถูกป่ะอยู่แถวไหน
อิหร่านพี่
อิหร่าน
ใช่
ที่ยิงกันนะนะโอ้ยาฝรั่งกระจายหมดแล้วเนี่ย
โอ้รีบเรารีบไปเก็บมาขายนะ รวยแล้วเนี่ย
เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยมันจะออกเผ็ดแล้วก็ขมอมหวานอ้าวไอ้เหี้ยครบรสดิ
ใช่ยิ่งกว่าชูรสอีก
เผ็ดขมอมหวานต้องการอะไรขาดเค็มมาตบเกลือไปหน่อยนึงกลิ่นเหมือนฟางเอากูเป็นควายแล้วทีนี้
ใช่
<laughs> เขาบอกกลิ่นเหมือนฟางนี่เป็นควายเป็นม้าแล้วทีนี้แต่อันนี้สูตรพี่โชเล่เขาบอกว่าเขาหาซื้อไม่ได้ถึงเขาหาซื้อได้ถามว่าเราจะซื้อมาไหมกิโลเป็นแสนเนี่ย
อ่ะ โอ้โหไม่ซื้อหรอก
<laughs> ไม่มีทางนะครับผมพี่โชเล่เขาใช้เป็นขมิ้นแทนเราตามสูตรพี่โชเล่นะแล้วก็อันนี้คืออะไรคุณไม่การพริกนะมึงเอ้ย
ใช่ การทูการทู
การพูนะครับทุกคนครับการพูอันนี้องค์ประกอบคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงแล้วเกลือน้ำตาลน้ำมะนาวแล้วมีนมด้วยเออเรามาดูกันว่านมเขาเอามาใช้ทำอะไรนี่คร่าวๆประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองทำตามกันไหมอ่าไปลองทำตามสูตรของพี่โชเล่มาดูกันซิว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่านะครับผมอ่าไปดูกันนะทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาทำข้าวหมกไก่ตามสูตรของพี่โชเล่กันเลยนะครับผมแต่ผมบอกก่อนว่าผมรัดขั้นตอนไปเยอะนะเพราะว่าของพี่โชเล่เนี่ยในคลิปเขาจะมีแบบเอ้ยหั่นแต่นี่คือเราจัดเตรียมวัตถุดิบไว้หมดแล้วแค่เหลือทำแค่นั้นเองแล้วผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยอันดับแรกครับเดี๋ยวเขาจะเอาอันนี้ไปปั่นก่อนในคลิปเขาตำแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าใครมีเครื่องบดหรือเครื่องปั่นก็ได้ถูกไหมอันนี้คือกระเทียมหัวเทียมแล้วก็สัดส่วนเนี่ยด้วยความที่พี่โชเล่เขาจะไม่ได้บอกมาว่าเป็นกรัมเป็นอะไรแต่ว่าเราพยายามดูแล้วก็จำลองสัดส่วนมาเป๊ะๆอยู่แล้วผมใส่ลงไปเลยฮะสัดส่วนนี่ผมดูจากในคลิปมาประมาณนี้หอมแดงใส่ลงไปเลยฮะ กระเทียมหอมแดงแล้วอันนี้เป็นขิงแก่ครับทุกคนครับนี่แล้วผมใส่ลงไปเลยเราไปมุมที่คุ้นเคยกันนะ <laughs> มาครับทุกคนครับหลังจากที่เราปั่นวัตถุดิบนะผมหน้าตามันจะออกมาเป็นประมาณนี้ด้วยความที่เราปั่นเนี่ยมันอาจจะมีแบบน้ำออกมาด้วยส่วนหนึ่งถูกไหมเพราะว่ามันมีส่วนประกอบของหอมแดงอันดับต่อไปครับพี่โชเล่บอกว่าให้เจียวหอมเลยใช้ไฟกลางนะทุกคนครับ ไปครับทุกคนนะแล้วก็คนไปเรื่อยๆฮะทุกคนนะเพื่อไม่ให้มันไหม้นะครับทุกคนครับตอนนี้กลิ่นหอมมากฮะทุกคนนะ หาทุกคนครับผมตัดภาพมาอีกทีเกือบไหม้แล้ว โอ้ยเยี่ยมเผลอแป๊บเดียวเองตอนนี้เนี่ยสีมันเปลี่ยนแล้วเนาะแล้วมันก็จะดูแบบกรอบๆขึ้นนะครับตอนนี้กลิ่นหอมมากอันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะเทกองมันฮะนะครับผมเอาน้ำมันออกสักนิดนึงฮะทุกคนครับนะผมแยกกันนะระหว่างหอมแดงเจียวนะครับผมกับตัวน้ำมันมัน ไม่เคยเจียวมาก่อนเลยนะหอมแดงอะแล้วก็น่าจะไม่เจียวแล้วแหละซื้อเอาดีกว่ายานนานมากเลย นะครับผมอ่ะอันดับต่อไปครับผมน้ำมันมันอย่าทิ้งนะฮะเดี๋ยวเขาจะเอามาใช้ผัดต่อเลยนะครับผมน้ำมันที่เราใช้เจียวหอมเมื่อกี้นะทุกคนนะ อันดับต่อไปเดี๋ยวเขาจะใส่ผงกะหรี่ผงกะหรี่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะฮะทุกคนครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้อันนี้คือผงกะหรี่นะเทลงไปเลยฮะ ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนโต๊ะครับทุกคนครับนี่นี่ฮะใส่ลงไปเลยน้ำตาลฮะหนึ่งช้อนโต๊ะครับทุกคนครับ
ครับผม
อันดับต่อไปครับเดี๋ยวเขาจะใส่นมกับน้ำมะนาวอันนี้คือนมสดธรรมดานะคุณนะนมกับน้ำมะนาวผสมกันพี่โชเล่บอกว่ามันจะกลายเป็นโยเกิร์ต
จริงๆน้ำส้มนาวกับนมสดเนี่ยเมื่อผสมกันแล้วก็เป็นนมโยเกิร์ตนะครับแต่ว่าถ้าผมบอกว่าใส่นมโยเกิร์ต ผมกลัวว่าพี่น้องบางคนอาจจะยังไม่รู้ไงครับว่าน้ำส้มนาวกับนมสดผสมกันแล้วก็เป็นนมโยเกิร์ต
ผมก็ไม่เคยรู้นะทดลองไหมจากในสูตรของพี่โชเล่เขาจะใช้น้ำมะนาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะฮะทุกคนครับช้อนแบบนี้เลย ปั๊บ เอ๊ะแต่มันเหนียวขึ้นนะเห็นป่ะมันจะมันจะค่อนข้างจะแตกตัวมันจะไม่ใช่แบบสีขาวโพลนแล้วทุกคนฮะมันจะค่อนข้างแตกตัวเดี๋ยวผมทดลองชิมนะว่ามันจะเป็นนมโยเกิร์ตจริงไหมนะทุกคนนะ ก็คล้ายๆนะแต่มีความเปรี้ยวเปรี้ยวแบบเปรี้ยวน่าจะขี้แตกอ่ะคุณ <laughs> เพราะฉะนั้นอันดับต่อไปเดี๋ยวเทใส่ลงไปเลยนี่ ตอนนี้ผมเหลือบไปมองแล้วผมลืมอะไรไปรู้ไหมผมลืมไปที่เราปั่นไว้อะ <laughs> เอานะข้ามมาไม่กี่ขั้นตอนเองคุณเดี๋ยวเขาจะแบ่งอันนี้ไว้ครึ่งหนึ่งนะผมเขาจะแบ่งครึ่งหนึ่งเอามาผัดตรงส่วนของทำตรงนี้เอาไว้หมักไก่กับทำข้าวนะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเขาจะไปใช้ทำน้ำจิ้มฮะทุกคนครับนี่ใส่ไปครึ่งเดียวทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะผัดส่วนประกอบตรงนี้ให้หอมก่อนนะครับทุกคนครับ หลังจากนี้ฮะทุกคนครับเดี๋ยวเขาจะใส่เครื่องเทศลงไปเลยอันดับแรกฮะอันนี้อบเชยดูจากสัดส่วนของพี่โชเล่เนี่ยน่าจะใช้ประมาณสามแท่งครับทุกคนนะใส่ลงไปเลยฮะทุกคนครับตัวนี้กลิ่นแรงนะจำได้ไหมที่เราใช้ผงมันอะใช้ช้อนช้อนชาเดียวอะช้อนชาเดียวกลิ่นแรงมากนะครับผมและอันนี้คือการพู การพูประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะฮะทุกคนครับแล้วผมใส่ลงไปเลยแล้วก็อันนี้ฮะอันนี้คือลูกกระวานกับใบกระวานครับผมลูกกระวานใช้ประมาณช้อนโต๊ะครึ่งแล้วก็ใบกระวานใช้อยู่ประมาณ สองสาม ใบแล้วแต่นะครับผมใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็พี่โชเล่ได้อธิบายไว้ว่าจริงๆอ่ะไอ้ส่วนประกอบพวกนี้มันมีอยู่ในผงกะหรี่อยู่แล้วนะครับผมแต่อันนี้คือเราใส่เพิ่มเพื่อเพิ่มความหอมมันเข้าไปคนไปฮะตอนนี้เริ่มมีกลิ่นเหมือนข้าวหมกไก่แล้วถูกไหมอันดับต่อไปตัวนี้ฮะจะเพิ่มช่วยความเหลืองให้มันอันนี้คือขมิ้นนะทุกคนครับครึ่งช้อนโต๊ะครึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคนครับใส่ลงไปเลยฮะนี่ ผัดให้หอมฮะทุกคนครับตอนนี้ ตอนนี้เราผัดจนมันเข้ากันหมดแล้วนะครับผมแล้วก็เริ่มมีกลิ่นหอมอันดับต่อไปคือเดี๋ยวเราใส่ไก่ลงไปผัดเลยนะครับทุกคนครับนะครับผมใช้เป็นส่วนน่องสะโพกนะทุกคนนะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดเลยครับทุกคนครับนะ คลุกเคล้าให้ทั่วตัวไก่เลยนะทุกคนนะระหว่างไอ้สิ่งที่เราผัดไว้ตอนแรกแล้วก็ตัวไก่ที่เราเพิ่งลงไปตะกี้นะครับผมหลังจากคลุกทั่วแล้วอันดับต่อไปเดี๋ยวพี่โชเล่เขาจะใส่น้ำหนึ่งถ้วยผมเห็นเขาใส่หนึ่งถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เลยครับทุกคนนะฮะ
ผมบอกแล้วหม้อพี่มันเล็กไปผมบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว
อันนี้ผมตั้งใจไว้แล้วผมต้องการให้มันเข้มข้น อ่ะเราใส่เท่าที่ได้ฮะทุกคนครับ
อ่ะ
นี่ฮะพอใส่น้ำแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ฮะทุกคนครับ
ครับผม
หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะต้องใส่อีกสองส่วนประกอบด้วยกันตัวนี้คือมะเขือเทศอันนี้ใช้ประมาณสองลูกครึ่งแล้วตัวนี้คือใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมนะครับผมใส่ลงไปเลยนะครับสัดส่วนประมาณนี้นะทุกคนนะกะกะเอานะฮะผม หลังจากนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะรอให้สิ่งที่อยู่ในหม้อเดือดก่อนเพราะว่าถ้าเราคนตอนนี้เนี่ยไก่มันยังไม่สุกมันจะเหม็นคาวนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปหยิบผ้าก่อนเอามาเช็ดดิ <laughs> ระหว่างรอนะครับแล้วก็รอให้มันสุกนะทุกคนนะไปฮะ
ระหว่างรอ
<laughs> คือในคลิปของเขาเนี่ยใช้เตาแก๊สถูกไหมแป๊บๆก็เดือดแล้วของเราซูวีไงคุณซูวี รอแบบค่อยๆฟ้าจะมืดอยู่แล้วตอนนี้เราต้มมาประมาณสามสิบนาที
อ่า
นี่ผมผมคีบไก่ให้ดูก่อนฮะทุกคนนะตอนนี้ไก่เนี่ยน่าจะเข้าเนื้อแล้วนะสีอันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะแยกไก่ขึ้นมาพักไว้ฮะทุกคนนะแล้วน้ำตรงนี้
ฮะ
ถามว่าเอาไปใช้ทำอะไร หุงข้าวสิฮะคุณเขาจะใช้น้ำตรงนี้ในการหุงข้าวนะครับทุกคนครับ อันนี้ฮะตอนนี้เราแยกไก่ออกมาเรียบร้อยครับผมหน้าตาได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยแล้วก็อันนี้เป็นส่วนน้ำ
ครับผม
ที่เราจะใช้ในการหุงข้าวแต่ก่อนอื่นเลยคือเราชิมก่อนไหมนัด กลิ่นเด่นๆคืออบเชยอบเชยกับกลิ่นแกงกะหรี่อื่นๆน่ะถามว่ารสชาติเป็นไงรสชาติผมว่าไม่ค่อยจัดเท่าไหร่อันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะใช้หุงข้าวกันอันนี้เราซาวข้าวไว้แล้ว
ครับผม
นะครับผมแล้วก็เราจะใช้ตักน้ำตรงนี้
ฮะ
ใช้แทนน้ำเปล่าในการหุงข้าวเลยคุณใส่ลงไปเลยฮะ แต่ในคลิปพี่โชเล่เขาหุงในกระทะเลยอ่าแต่ด้วยความที่เรานี่ไงฮะคุณ
อ๋อมีหม้อ ข้าว
แล้วกระทะเราถามว่าน้ำยังเจิงเลย
ใช่
กูใส่ข้าวอีกจะพอไหมเอาแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วก็อัตราส่วนน่าจะเทียบเท่ากับหุงข้าวได้เลยไหม นะเป็นหุงอัตราส่วนหุงข้าวปกติได้เลยนะครับทุกคนครับ นี่หน้าตาประมาณนี้ครับอันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะคนให้มันเข้าๆกันนะทุกคนนะอันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาลงไปหุงกันเลยฮะทุกคนครับนี่ใช้เวลาหุงเหมือนหม้อหุงข้าวธรรมดาเลยนะทุกคนฮะ ใส่เข้าไปปุ๊บ กดจบ เดี๋ยวมารอดูกันอีกน่าจะราวๆประมาณยี่สิบนาที
ครับผม
ว่าข้าวหมกไก่ตามสูตรของพี่โชเล่นะครับผมจะออกมาอร่อยขนาดไหนนะครับผมไปฮะลองดูกันนะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มรอกันทุกคนนะในคลิปนะครับผมน้ำจิ้มของพี่โชเล่เขาใช้ตำเอาถูกไหมแต่ว่าต้นคลิปเขาพูดไว้ว่าไงนะ
ปั่นก็ได้
<laughs> ส่วนประกอบการทำน้ำจิ้มฮะทุกคนครับนี่จะมีอันนี้เลยพริกขี้หนูแล้วก็กลิ่นเด่นๆของเขาคือสะระแหน่ต้นหอมแล้วก็ผักชีนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยผมปั่นพริกก่อนนะคุณนะหรือว่าผมไปเลยทีเดียววะ
ให้มันจบจบไป
จบจบไปอ้าวจบจบไปพริกตามด้วยสะระแหน่ฮะทุกคนครับ
อ่ะ ครับผม
สะระแหน่แล้วก็ผักชีต้นหอมฮะใส่ลงไปเลย นะครับผมอันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นกันเลยไม่ต้องตามมาก็ได้มั้ง ปั่นแป๊บเดียวเดี๋ยวไป อันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่อันนี้เข้าไปผสมเลยอันนี้คืออะไรครับคุณจำได้ไหมฮะที่เราเตรียมไว้ตอนแรกอ่าหอมแดงกระเทียมแล้วก็ขิง แยกครึ่งหนึ่งไปใช้ทำน้ำตรงนู้นแล้วก็หุงข้าวไปแล้วอีกครึ่งหนึ่งเขาจะมาใช้ทำน้ำจิ้มฮะทุกคนฮะให้ผสมเข้าไปเลยฮะทุกคนครับนี่นะครับผมนี่เป็นแบบนี้อันดับต่อไปเดี๋ยวเขาจะใช้เป็นตัวนี้ฮะตัวนี้เลยคือน้ำเชื่อมตามสูตรของพี่โชเล่เนี่ยเขาใช้ประมาณเราต้องตวงตามเขาป่ะวะเพราะเราไม่รู้ว่าน้ำเชื่อมเขาอ่ะกับน้ำเชื่อมเรามันเข้มข้นเท่ากันหรือเปล่าไงอ่าอันนี้ขออนุญาตชิมเอานะใช้การชิมเอานะครับทุกคนครับใส่เข้าไปฮะ ปั๊บแล้วก็ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชาใส่เข้าไปมาแบบนี้ฮะทุกคนฮะ
ไปที่ประจำที่แล้ว
นะครับนี่ลองทดลองชิมดูฮะ พอดี
อ่า
ได้เลยมีความเผ็ดความหวานความเค็ม
ครับผม ครับผม
แล้วก็มีกลิ่นหลักๆคือกลิ่นของสะระแหน่อันนี้คือน้ำจิ้มได้แล้ว
ฮะ
นะผมเหลืออะไรฮะเรารออะไรอยู่เนี่ย <laughs> เสร็จตรงนี้รอตรงนั้นเสร็จตรงนั้นรอตรงนี้ โอ้โหกว่าจะได้อร่อย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมาชิมดูกันว่าข้าวหมกไก่ทำตามสูตรของพี่โชเล่หน้าตาและรสชาติมันจะออกมาอร่อยอย่างที่พี่โชเล่เขาชอบพูดหรือเปล่านะผมเดี๋ยวมารอดูกันฮะทุกคนครับ นะครับผมอ่ะตอนนี้หุงข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันไหม ว่าข้าวข้างในอ่ะหน้าตาเป็นยังไงไปฮะ เอ้ยสีสันใช่นะคุณนะถามว่ากลิ่นก่อน ผมติดใจตรงที่มันอบเชยมันเยอะไปนะคือผมรู้อยู่แล้วแหละว่าอบเชยกลิ่นมันเด่นแต่ว่าผมเห็นพี่โชเล่เขาใส่ขนาดนั้นไงแล้วก็ใส่ตามเขาแต่ว่ารสชาติอาจจะดีก็ได้ แล้วผมเดี๋ยวผมตักให้ดูก่อนนี่นี่ฮะข้าวเรา นี่ฮะหน้าตาข้าวเราครับทุกคนฮะ ข้าวหมกไก่ไหมคุณเฮ้ยได้อยู่นะหน้าตาได้อยู่นะข้าวนะผมเดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันทุกคนครับมีข้าวแล้วต้องมีอะไรฮะ ตั้งแต่กวาก่อนดิ โอ้โหสาหั่นไว้ โอ้โหเรียงไว้ตั้งนานแล้วเนี่ย ปึ๊บโอ้โหไม่มีไม่ได้เลยเป็นไงข้าวหมกแตงกวา
ไหนไก่อะ
<laughs> นะผมมีแตงกวาแล้วไปหาไก่ฮะ เดินทั่วไปหมดแล้วทีนี้นะผมอ่ะอันนี้ไก่เราเมื่อกี้นี้เราแรปเอาไว้กลัวว่ามันจะแห้งเกินนะครับทุกคนครับนี่แต่ตอนนี้คือข้าวสุกแล้วเลือกชิ้นแบบเป้งๆดีกว่า หมับเขาให้ปึ๊บไม่พอฮะ
โอ้โหเบิ้ลไปด้วย
สั่งพิเศษไงคุณ
อ๋อ
เด่นกว่าข้าวอีกทีนี้ มา
อ่า
อ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมข้าวหมกไก่ ตามสูตรของพี่โชเล่เดี๋ยวเราไปทดลองชิมกันว่าข้าวหมกไก่สไตล์พี่โชเล่จะอร่อยอย่างที่พี่เขาบอกจริงหรือเปล่านะผมไปชิมกันนะทุกคนครับไปฮะ
กินหอมเจียวซะแล้วข้าวอ่ะ
ฮะ
กินหอมเจียวเล่นซะแล้วอ่ะ
อร่อยอ่ะอันเนี้ยอยากได้ไก่เลยอ่ะนะผมอ่ะอันนี้เราเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยใช้เวลาทำประมาณกี่ชั่วโมงสามชั่วโมงกว่าๆสามชั่วโมงกว่าๆที่เราทำตามเมนูข้าวหมกไก่สไตล์พี่โชเล่อันนี้เราพยายามเลียนแบบสัดส่วนและวิธีการทำมาเรียบร้อยแล้วแต่ผมอยากรู้ว่ารสชาติเนี่ยจะอร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราทดลองชิมกันเลยนะผมนี่หน้าตาก่อนหน้าตาก็ไม่ผิดเพี้ยนจากที่เขาขายนะคุณกลิ่น กลิ่นผมติดตรงกลิ่นอบเชยว่ะคุณนะผมเดี๋ยวเราทดลองชิมรสชาติกันนี่นี่คือส่วนข้าวนะทุกคนนะผมทดลองชิมข้าวก่อนสาม สอง หนึ่งไปฮะ อืมอร่อย <laughs> เฮ้ยรสชาติโอเคนะผมแต่ว่าผมผมว่ากลิ่นอบเชยแรงไปแล้วก็รสชาติค่อนข้างที่จะจืดนิดนึงไออบเชยเนี่ยเราอาจจะทำสัดส่วนไม่เท่าเขาหรือไม่ก็เท่านะน้ำก็ถ้วยหนึ่งก็เหมือนกันนะหรือว่าเราหุงข้าวน้อยกว่าเขาไอข้าวเนี่ยเราไม่รู้เรากะไม่ถูกเลยเราดูจากวิดีโอเนี่ยไอตัวข้าวสารเนี่ยเราไม่รู้เลยเขาใช้กี่ถ้วยแต่เราใช้สามถ้วยรสชาติเนี่ยผมรู้สึกว่ารสชาติมันจางไปหน่อย อ่าเบาไปนิดนึงรสชาติเบาไปนิดนึงเทียบกับข้าวหมกไก่อื่นๆนะแต่ความหอม ความหอมความมันนี่ได้เลยกินกับหอมเจียวนี่ใช่เลยแหละ ถ้าผมไปลองทำตามนะผมว่าลดอบเชยลงก้านเดียวพอแล้วก้านเดียวอบเชยกลิ่นมันแรงใส่ก้านเดียวพอเดี๋ยวทดลองชิมไก่กันทุกคนครับนี่ฮะไก่ นี่ข้างในเป็นไง เอ้ยนี่เป็นไงฮะสุกกำลังดีแบบนี้เลยอันนี้คือตัวส่วนของเนื้อไก่นะคุณนะสามสองหนึ่งไปฮะ ตัวไก่พอดีเลยตัวไก่อร่อยกลิ่นของเครื่องเทศมันเข้าไปในตัวไก่อันนี้ได้กลิ่นของผงกะหรี่ได้กลิ่นของเครื่องเทศต่างๆเฮ้ยไก่อร่อยอร่อยมากเลยทดลองกินทั้งหมดพร้อมกันเลยมีข้าวมีไก่น้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มลืมน้ำจิ้ม นะครับผมสามสองหนึ่งไปฮะ กินครบครบ กินครบครบใช่คือกลิ่นตัวน้ำจิ้มเนี่ยมันมากบแล้วก็คุณตามหอมเข้าไปเยอะๆหน่อยนะ ให้มันกบกลิ่นอบเชยอ่ะอร่อยเลยอร่อยเลยคุณเพราะฉะนั้นรสชาติโอเคนะพี่โชเล่นะอร่อยมากครับอร่อยมากครับพี่โชเล่ครับสุดยอดสุดยอดเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับผมที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ทางด้านอาหารการทำอาหารที่ช่วงนี้เราก็พยายามมาลอกเลียนแบบกันอยู่นะแล้วก็สืบทอดอาหารไทยโบราณสืบทอดอาหารไทยประจำท้องถิ่นของภาคใต้อ่ามาให้เราได้ดูกันนะผมอันนี้กับเมนูข้าวหมกไก่ของเขานะสรุปก็คืออร่อยจริงอร่อยได้รสชาติคือดีเลยแหละ เพราะฉะนั้นใครอยากทำตามลองไปทำตามกันได้ผมเพิ่มเติมดอกจันไปนิดนึงลดอบเชยลงอร่อยแน่นอนสรุปกันเลยวันนี้เราทดลองทำตามเมนูของพี่โชเล่อ่าทดลองแล้วคืออยากรู้อะว่าจะอร่อยจริงหรืออร่อยแบบตอแหลแต่สรุปคืออร่อยจริงๆครับพี่โชเล่ครับสุดยอดสุดยอดนะครับผมสุดยอดสุดยอดมากนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมจะเอาไปทำต่อไปแล้วก็ถ้าสมมติใครชอบดูแบบพวกอาหารพื้นบ้านแล้วก็การรายการทำอาหารไปกดติดตามช่องพี่โชเล่ไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ขอความเมตตาจากแฟนคลับพี่โชเล่ด้วยแล้วแวะผ่านผ่านไปผ่านมาได้ดูช่องนี้ก็กดติดตามช่อง EaterOat เอาไว้ด้วยนะครับผมก็เป็นคอนเทนต์เรียกว่าเราเอาความบันเทิงมาบวกกับอาหารไม่ว่าจะเป็นกินหรือทำหรือกินจุถ้ากินจุก็เป็นความทรมานมาเป็นความบันเทิง แล้วก็มาเป็นอาหารถ้าใครดูแล้วชื่นชอบดูแล้วเฮ้ยสนุกดีว่ะเฮ้ยนี่ฮาดีว่ะแล้วผมก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยแล้วก็สำหรับคนที่กดติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วผมลากันไปก่อนครับทุกคนครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะทุกคนครับกินข้าวกันให้อร่อยนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ